ผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ โฆษณาไม่ค่อยมี แก้ไขและตรวจสอบแบบนี้ แตะเมนูเส้นสามเส้นแนวนอน แตะการตั้งค่า เลื่อนลงมาตรงเครื่องมือและแหล่งข้อมูล แตะการตรวจสอบความเป็นส่วนตัว ให้เราแตะการกำหนดลักษณะโฆษณาของคุณบน Facebook แตะดำเนินการต่อ แตะถัดไป สถานะความสัมพันธ์นายจ้าง ตำแหน่งงาน การศึกษา ตรงนี้ของเราต้องเปิดให้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญข้อมูลในโปรไฟล์ สี่ หัวข้อนี้ต้องเป็นสาธารณะ ทำการเปิดเสร็จแล้ว แตะถัดไป แตะถัดไป ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปตรงโปรไฟล์ของเรานะครับ แตะโปรไฟล์ Facebook เลื่อนลงมาแล้วให้เราแตะเกี่ยวกับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดโปรไฟล์ของเรานะครับ ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลให้เราแตะที่ดูข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ